สบายดีสบายดี เอฟ ซี เนาะทางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ทางต่างประเทศเด้อมื้อนี้มาพ้อกับสาวไทยเนาะหรือว่าน้องไทยคือเก่าพี่น้องอยู่ที่ช่องสาวไทยสาวลาวเซโน พี่น้องมื้อนี้เนาะสาวไทยพาทุกคนมาหลินอยู่หน้าเนาะถือโอกาสมามาเผาหน้าให้แม่เลยนี่ อันนี้ก็แม่นเที่ยงสาวไทยเนาะ สะออนอย่างหนึ่งพี่น้องหน่อไม้เดี๋ยวสิพาทุกคนเนาะไปเบิ่งหน่อไม้แต่ก่อนอื่นสิไปเนาะพากันเบิ่งงัว นะ เบิ่งงัวก่อนเนาะนี่ อย่ามันมากินก้าพี่น้องเมื่อกี้นี่ก็มันลงมามากินก้าเนาะจนว่าสั่น สั่นกุดุดเลย ลายบ่งลายบ่อนกับพ้นกระโตกแล้วเนาะแต่ว่าอยู่หน้าสาวไทยนี่บ่ได้ตกพี่น้องหว่านก้าก็ต้องได้เอาหน้าปลาปลาเป่งใส่เนาะให้มันให้มันมีชีวิตต่อนะ การบ่เฮ็ดแนวนี้ก็บ่ได้นะพี่น้องเนาะ ป้าเดี๋ยวเราไปหาเลาะเบิ่งหน่อไม้เนาะเพราะว่ามื้ออื่นนี่เรามีนัดทุกคนเราสิมาแกงหน่อไม้ให้แม่กินเนาะไปไปเบิ่งหน่อไม้หน่อใหญ่ๆกันเลย อ่าพี่น้อง เดี๋ยวสาวไทยสิพาไปเบิ่งบริเวณแถวนี้เนาะอ้อมเถียงเลย ว่า อยู่หน้าสาวไทยนี่ปลูกอีซังแน่เนาะ อืม ปลูกอีหยังแน่ เป็นซานเถียงเถียงของสาวไทยเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันว่าหน่อไม้สิใหญ่ส่ำใดเนาะ อันนี้แม่นแม่สาวไทยปลูกไว้เบิดเลยแถวนี้นะ หมากมังกรก็เริ่มเป็นพี่น้องเอ้ย พันนี่ อันนี้เริ่มสิเป็นดอกเนาะอันนี้เนาะนี่ นี่เริ่มสิเป็นดอกแล้ว ส่วนตัวนี้ก็ ดอกหล่นไปก็เป็นหมากเนาะนี่ ทุกคนนี่มันหากันใหญ่สำสองนิ้วสะท้ายเนาะ อ่ะสองเกือบสามนิ้วแล้วเนาะ จะได้ได้กินหมากมันก็มังกรแซ่บๆแล้วพี่น้องนี่ อันนี้แม่น เพื่อนสะไทยปลูกไว้หลายอย่างเนาะเป็นกกหมากยมกกหมากมังกรกกหมากอันอีช่างเกาะ เขาเอิ้นนะ จะอีหยังแหน่เนาะหลายอย่างผูกกกคูนกกติงกบกกตะกบอีสังแล้วก็หน่อหมอกหน่อไม้เนาะหมากหุ่ง แล้วก็กกบักนาวกกบักนาวแล้วก็กกดอกอีสังดอกคูนดอกคูนอินเดียต่อมาก็เป็น กกหมากอินทีเนาะ กกกล้วยก็มีพี่น้องกกกล้วยทางนั้นเนาะ ดอกไม้หันหลายพี่น้องเอ้ย เพิ่นมักแม่ชายเป็นคนมัก เออมักดอกมองดอกไม้สินะ มันงามดีเพิ่นว่าเอามาเอะเถียงเนาะ ป๊าดงาม แล้วก็เป็นพวกไม้ประดอกประดับแถวนี้เนาะ หันใด มีมะเขือน้ำ อันนี้ก็จะเป็นโซนที่ขึ้นเถียงเนาะพี่น้อง หัน ปลูกไว้ประดับเทียมเจ้าของเนาะ สาวไทยอยากกินแห้งๆอันนี้นะ นี่ อยากกินหมากมังกรแห้ง โอ้งามเว้ยแสงมันได้เนาะพี่น้องเนาะ แสงมันได้เดี๋ยวนี้ มาหน่อยสาวไทยกา หาเลาะหลินเลาะขี่หลินอยู่ มันเป็นลายหมากเลยนี่นะ อืม อันนี้ปลูกประมาณสองปีนี้เนาะพี่น้องสองปีนี้จึงว่าออกหมากนะเนี่ย โอ้ยงามเลยพี่น้องคน อ่ะมีกกกับข้าวนำเด้อนะ อันนี้จะเป็น เทียงข้าเจ้าเนาะเทียงข้าเจ้า เขาจะปลูกพวกอ้อยแล้วก็พวกหญ้าเอาไว้ให้อันงัวเนาะกินเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่ได้สู่ออกมานอนหน้าดอกแม่สาวไทยกะคอยเบิ่งให้อยู่เนาะ อยู่ในกกไผ่เย็นๆนี่ทีเด็ดเนาะ ทีเด็ดทุกคนนี่ ทุกคนเห็นไหม อ๋อนี่นี่ ออกแล้วพี่น้องออกแล้วหน่อไม้เนาะหน่อไม้งามๆ เดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนไปเบิ่งทางพุ่นอีกนี่ ตอนนี้ป้านี่นี่นี่ เมื่ออื่นเนาะสาวไทยสิมาซับเอาไปแกงดีกว่าเนาะอย่าลืมติดตามในเด้ออ่ะ เบิ่งมีใบสังเต็มเบิด อันนั้นก็หน่อไม้ค่ะ นี่ ป๊าดนี่พี่น้อง อันสามหน่อพูดได้นี่หนึ่งสองสามนี่มีแต่หน่อใหญ่ๆอันนี้ก็เป็นหน่อไม้หน่อไม้เนาะ ปลาหน่อไม้นี่ โห งามเนาะแนวอยู่พี่ละงามเด้ มันก็เป็นกกม่วง ฮักก็ขึ้นเด้อได้สามปีนี้แล้วเนาะ สามสี่ปีนี้แล้วพี่น้อง บางอันก็จะเป็นลำพี่น้องหน่อไม้ค่ะ โอ้เย็นดิ ป่าเดี๋ยวเฮาไปหาส้มเนาะตอนต่อไปแล้วก็ไปหาเลาะเบิ่งหน่อไม้เดี๋ยวสาวไทยสิพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งหาหน่อไม้แบบซี่แหละเนาะมื้ออื่นเฮาจะไปหาแกงไปหาขุดหน่อไม้แกงเนาะ ไปงัดทางงานแต่ว่ามื้อนี้เฮามาเจาะมันก่อนว่ามันสิมีหลายปานใดเนาะ ไป ก็ออกมาจากดงตรงนั้นแล้วเนาะเดี๋ยวเฮาไปเลาะเบิ่งหน่อไม้หวานหน่อไม้ไผ่บ้านเนาะพี่น้องหน่อไม้ไผ่บ้าน มีหลายอย่างเลยอันจะเป็นโกมะเขียบเนาะอยู่ไทยจักเอิ้นอีหยังโกมะเขียบนะเม่นบอกสาวไทยนี่สาวไทยสาวไทยเอิ้นบ่เป็นเนาะโกมะเขียบเพิ่นเอิ้นว่าอะไรเนาะมะเขียบหั่นน่ะ มะเขียบตรงมันมีตาเอ้ยตรงมันมีในหลายๆหั่น แง่เห็นบ่ โอ้ หน่อไม้ลายพี่น้องอยู่พี่แล้วมันเย็นสบายดี โอ้เบิ่ง มันจะเป็นกระตอกกระแตกน้อยๆเนาะ แล้วก็เทียงเก่าสาวไทยนี่เสียงเก่า ป้าเดี๋ยวเราไปหาเบิ่งหน่อไม้เนาะหน่อไม้ที่แบบเออสีมันงามเปลือกมันงามสินะทุกคน เดี๋ยว ถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งทุกคนรู้จักหน่อไม้ชนิดนี้หรือบ่เนาะ นี่พี่น้อง หน่อไม้ ลำใหญ่ลำโตขนาดเนาะ อืม นี่นี่นี่ ให้พี่น้องเบิ่งคักๆก่อน หันในหันก็มีเนาะ อันนี้ก็เป็นลำเบอเริ่มเลยทุกคนปู สะไทยหมากสีใบมันเนาะ มันเป็นแบบกลางๆแบบสิล่ะ คักดี คันอยู่ไทยหันเขาเอิ้นว่าหน่อไม้อีหยังเนาะอันนี้เนาะ คอมเมนต์บอกสะไทยนี่เด้อ เพิ่นมีแหนงออกมานำ แม่แม่ของสะไทยนั้นปลูกหน่อไม้ไว้หัน หลายชนิดเนาะพี่น้องเนาะเอาไว้แกงเอาไว้ต้มแล้วก็เป็นห่มไม้เย็นๆปะไว้จังซี่ล่ะ ให้เป็ดให้ไก่อยู่เนาะ อยู่หน้าก็มีอีสังให้ ให้กินหลายเนาะ จักหน่อหมกหน่อไม้หมากไม้อีสัง แต่ว่าช่วงนี้หันมันเป็นอัน ยามแล้งเนาะยามแล้งใกล้สิมีผลข้าวแต่ว่าแบบฝนบ่ตกหั้นนะ ฝนบ่ตกก็ บ่ได้ดำนาเนาะปีนี้จักสิได้ข้าวหลายหรือได้ข้าวน้อยเนาะเบิ่งทรงแล้วก็คือ คือสิบ่รอดนี่ <laughs> สาวไทยก็คือสิได้นำดำนาพงเลยแหละพี่น้องตอนนี้ค่ะเบิ่งดินมันผุกผุยไปเลยเนาะน้ำก็บ่มีบ่มีจักเม็ดเลย อ่ะไปเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งโซนตัวพุ่นเนาะที่มันเป็นหน่อไม้คือกันนี่แหละ อ่าไปหาเบิ่งหน่อไม้จอบเบิ่งหน่อไม้เนาะ มื้ออื่นสาวไทยสิพาทุกคนมางัดทางงัดแถวนี้แหละ อืม ต้นนี้งามหลายพี่น้องงามหลายเออนี่นี่นี่ หมากสีหมากสันมันเนาะ งามดี อืม ตัวนี้จะเป็นอ่าหัวหน่อไม้เนาะผุดๆขึ้นมาค่ะอันนั้นก็ผุดๆขึ้นมา ทั้งหลุมหายังมีเนาะแต่ว่าหัวมันยังบ่ผุดขึ้นมาค่ะก็ผุดขึ้นมาแล้ว แม่สาวไทยเอาดินถมไว้เนาะให้มันแบบ ให้มันขึ้นมาเรื่อยๆนะให้มันอ่อนๆ เดี๋ยวสาวไทยสิพาพี่น้องไปเบิ่งกอตอนนั้นเด้อ เย็นหลายพี่น้องเย็นหลาย อยู่ไร่อยู่นาเนาะมันก็สบายใจแบบซี้แหละอยากกินหยังก็ ไปหาขุดกินไปหาก้นกินเนาะ สาวไทยอยากกินจิหล่อแต่ว่า อ่ามันแดดเนาะมันแดดโพด สาวไทยบ่บ่กล้าไปขุดเนาะเดี๋ยวสิเป็นลมกาแดดนั่นนี่สิบ่มีคนสอย <laughs> อ่ะไปเบิ่งกัน สิมีหลายปานใดได้กดนี่เนาะ ฮะว้าย โอ๊ยอิหยัง <laughs> เอ้ยทุกคนขี้โกะเนาะ ขอโทษหลายๆเด้อนำเสียงฮ้องเมื่อกี้นี่เด้ๆๆขี้โกะพี่น้องขี้โกะหลายเนาะ มาสาวไทยได้ยินเสียงก็พากันมา แตกตื่น อืม เห็นแล้วเห็นแล้วเออ เออมีแต่แนวทางหัว นี่พี่น้องเห็นบ่ไปเห็นนำกันแน่นี่นี่นี่ แหนงมันออกมาแล้วอันนี้เป็นหน่อไม้ไผ่บ้านเด้อ เป็นหน่อไม้ไผ่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าติดตามกันพี่น้องสาวไทยสิพามางัดทั้งงัดนำกันแล้วก็แกงหน่อไม้แซ่บๆให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาที่เฮาสิเข้าไปเวียกเนาะหรือว่าเฮาสิไปทำงานแล้วพี่น้อง นี่เนาะหน้าเวียกของสาวไทยก็เป็นเวียกแบบง่ายๆแบบง่ายๆนะเออแบบถือหมากกระทุนสินะ นี่เผางัวพี่น้อง เผางัวตอนนี้งัวก็เริ่มเริ่มทยอยอ่ะมาแล้วเนาะ มันเริ่มเข้ามาใกล้ตะกร้าเฮาเรื่อยแล้วเนาะเฮาสิบ่ปล่อยให้มันมาตะกร้าเฮาได้เพราะฉะนั้นเนาะสาวไทยสิถือไม้ค้อนไปไล่งัวค่ะเด้ๆพี่น้องมาแล้ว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  อ่ะพี่น้องไปเดี๋ยวเฮาไปไล่งัวนำกันก่อนเนาะพี่น้องเนาะซาลากาแม่แม่สาวไทยนี่เบิดแท้ๆแล้วมื้อนี้นะเนาะ งัวหลาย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  แล้วก็เอางัวเจ้าของเนาะไปผูกไกลๆเพราะว่างัวพวกนี้ค่ะมัน มันมักมาอยู่ใกล้งัวสาวไทยหั่นน่ะ ผูกเดียวกันเนาะ กะ ไปไล่มันออกกะไปผูกงัวอยู่พุ่นโน่นพุ่นเนาะให้มันอยู่ใกล้ๆกันไปพี่น้องไป เอาเอา เอา <laughs> นี่เนาะพี่น้องอันนี้ก็เป็นอาวุธของเรานะ อาวุธของเราสิประมาณนี้แหละเนาะ เชื่อเชื่อ เมื่อก่อนนะสาวไทยว่าว่าอันอันก้าสองสามเดือนเนาะจริงๆบ่แม่นสาวไทยว่าผิด สองสามทิศเด้อก้านี่สองสามทิศนะจ้าบ่แม่นสองสามเดือนก้ามีหยังที่สองสามเดือนเนาะสาวไทยว่าผิดเด้อโอ้งามขนาดพี่น้อง เบิ่งจาก เบิ่งจากน้ำแล้วก็คือแบบว่า ไหลลงมาแต่เทิงเนาะ ส่วนแถวนี้หาแรงพี่น้องโอ้ แดดเด้ โอ้ my god แดด หับสมัครลูกเขย ไถนาหนึ่งตำแหน่งโลก้าหนึ่งตำแหน่งดำนาหนึ่งตำแหน่งเด้อ ฮะน่ะแห้งไปเลยพี่น้อง คันงัวควายสิลงมากินอาจ กินน้ำก็คือสิบ่ได้กินดอกเพราะว่าน้ำมันบ่มีแล้ว โอ้โอ้โอ้ จุบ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  พี่น้องเห็นควายจิหรอ อย่าขุดเด้อย่าขุดเด้เนาะ แต่มันฮ้อน ตอนนี้เฮากสิพาน้องงัวของเรา ไปผูกอยู่โนนสูงพุ่นเนาะไปผูกไกลๆจากตะกร้าอีกจักหน่อย เพราะว่า งัวมันมันเข้ามาเริ่มเริ่มเข้ามาหางัวหาสองคนแล้วเนาะ เออบ่แม่น เริ่มเข้ามาหางัวสองตัวนี้แล้ว โอ้ my god ทุกคนเห็นยังบ่ ควายจิเหล่า ควายจิเหล่าควายจิเหล่าควายจิเหล่า โอ้ยอย่าคุด ขนาดยางมายังแดดเมื่อย อ่ะโอเค เดี๋ยวสไทยสิเอางัวเฮาไปผูกอยู่พูนนั่นน่ะ นี่นะนี่กกอันนี้นะ เนาะ งัวก็เริ่มมาลายโตแล้วพี่น้อง ห่างจากเทียงสาวไทยอยู่พุ่นนะ มากับน้องหมาคือเก่า ไปผูกงัวแล้วก็ไล่งัวขึ้นไปทางแจพุ่นเนาะคันเฮาไล่ขึ้นทางเพียมันสิกลับลงมาอีกพี่น้องเอ้ยเพราะว่า อยู่เทิงหันน่ะมันบ่มีน้ำนาสาวไทยหันถือว่าเป็นบ่อนที่มีน้ำหลายที่สุดแล้วแหละในนี้ค่ะเพราะมันใกล้ห้วยเด้คันฝนตกลงมาน้ำก็ต้องไหลมาใส่ห้วยแบบซี่ ไป ตอนนี้สาวไทยก็ผูกงัวไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ ไป ถึงเวลาที่สำคัญแล้ว ไปไล่งัวนำกันเนาะ เฮาสิไล่ ขึ้นเทิงพุ่นล่ะพู้นขึ้นเทิงไปทางพุ่นเนาะ อื้ออื้ออื้อ แดดมื้อนี้ตอนนี้กะสามสิบเก้าองศา ขับประมาณตอนเที่ยงกะ สี่สิบแปด สี่สิบเก้าเนาะ ฮ้อนหลายพี่น้องฮ้อนหลาย เออเออ ตอนนี้สาวไทยก็มาฮอดเที่ยงแล้วเนาะแล้วก็แกะเสื้อแขนยาวออกโอ้ยฮ้อนแฮงพี่น้อง เบิ่งแดดทางหลังก็จนแบบแสบตาเนาะ เมื่อกี้นี่สาวไทยไปไล่งัวพี่น้องงัวหลายแฮงพักผ่อนก่อนหน่อยหนึ่ง นี่ก็ <coughs> งัวก็เริ่มมาเลยเนาะมาอีกเลยพี่น้องงัวก็บ่ตสาวไทยไหลไหลจนเมื่อยผู้ไหลขึ้นไปฮอดแถวป่าพุ่นเนาะ อ่ะได้กันได้เนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะเพราะว่าอากาศมันร้อนพี่น้องสาวไทยสิไปอาบน้ำอาบในแล้วก็ มาไล่งัวต่อนี่แหละเนาะพี่น้องบ่ได้ไปไสดอกมื้อนี้ บ่เผาหน้าคือเก่าและได้กาขอบอกขอบใจว่าทุกคนเนาะที่เข้ามาเบิ่งคลิปสาวไทยเส้นเก่าเส้นเคยแล้วก็คอมเมนต์ให้สาวไทยเนาะและได้กาขอลาไปก่อนเด้อขอจบคลิปเพียงเท่านี้บ๊ายบาย